เราจะกลับมา test ชนิดของแรมซึ่งหลายๆคนเนี่ยถกเถียงกันว่าพี่เป่าครับผมควรจะไปแรม DDR4 หรือว่าผมควรจะไปแรม DDR5 สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ผมเปา iHAVECPU ครับเครื่องหนึ่งเนี่ยใช้แรม DDR4 อีกเครื่องหนึ่งจะใช้แรม DDR5 ความจุเท่ากันในส่วนของแรมนี่คือ32 GB DDR4 bus speed 3,200 เมกะเฮิรตซ์มันชนกับแรม 32 GB DDR5 เว้ย bus speed ตรงนี้ 5,600 เมกะเฮิรตซ์ว่ะ Based on CPU i5 12 400F วันนี้ 6 core 12 thread การ์ดจอใช้ตัวเดียวกันคือ RX 7600 แล้วก็เมนบอร์ดเนี่ย ถ้าคุณใช้แรม DDR4 มันจะเป็นตัว Gigabyte H610M-K และถ้าใช้ DDR5 เนี่ย MSI Pro B760MP ราคาของเมนบอร์ดทั้งคู่เนี่ย ต่างกันประมาณ1,000 H610 กับ B760 Power ตัวเดียวกัน600 วัตต์ MSI A600DN 600 วัตต์ 80 พัทไว้ Storage ก็ 256 กิกเหมือนเดิม นี่ Storage 256 กิกอันเนี้ยสามารถที่จะอัปเกรดเพิ่มเติมได้ ถ้าคุณเลือก i5 12400F
ครับ
เมนบอร์ด H610 ตรงนี้
ธรรมดา
นะครับ ธรรมดา
ครับ
การ์ดจอเป็น RX 6,600 แรม
7,600
32 กิกเนี่ย ราคาจะอยู่ที่ 19,000 ถูกอยู่ดีนะไอคิว
ใช่ อันนี้ DDR4 นะ
อัปเกรดทั้งแรม อัปเกรดทั้ง motherboard เนี่ย ราคาอยู่ที่ 21,000 เครื่องซ้ายมือคือ DDR4
ครับผม
Bus Speed 3,200 เมกะเฮิรตซ์เครื่องขวาครับ
DDR5 ครับ bus speed 5,600
5,600 เมกะเฮิรตซ์เกมแรกครับ Black Myth Wukong กราฟิกครับ
Setting
อันนี้ปรับ100เป็นพลังดิบนะ ปิด ray ปรับกลางแล้วกันเหมือน
ปิด frame gen ด้วย
ปิด frame gen แบบกลางเหมือนกันนะครับโอเค
ครับผม
เฮ้ย เหมือนไฟดีกว่าปะวะ วันนี้เราได้ทั้ง B ทั้งมันเหมือน buff พลังทั้ง DDR5
ทั้งบอร์ด
และบอร์ดด้วยนะ
แต่เมื่อกี้คะแนน
และเอ้ยแรมกินเท่ากันเลยนะ เฮ้ย
frame ต่างเอาเลย
เฮ้ยต่าง 2 เฟรมมันต่างนะ
นะ
Forza Horizon 5 ครับ Full HD Ultra พลังดิบ
ครับ
เดี๋ยวกดพร้อมกันดูดิว่ามันจะโหลดเร็วกว่าไหม1 2 3
อุ๊ย
เฮ้ย ไฟเร็วกว่า
เสร็จก่อน
ไฟโหลดไวกว่าว่ะ
เพราะเรากดพร้อมกันมาก
แล้วดูเหมือนเฟรมจะแดกด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมเป็นอย่างนั้น
ผมว่ามันได้บอร์ดด้วยว่ะ ได้แรมด้วยวิคิวห่างเยอะจังวะ
หันเยอะมากครับ เพราะมันต่างแค่นั้น
เพราะบอร์ด B ก็มีผลเหมือนกัน แต่กูไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ ต่างกัน 20 เฟรม อาจจะเพราะบอร์ด อาจจะเพราะแรม Full HD ปรับต่ำสุด ต้องยอมรับว่าบอร์ด B กินไฟสูงกว่าจริง ๆ นะ
ใช่ครับ
จ่ายไฟได้ดีกว่า
มัน
แต่ว่า frame rate ก็พอๆกันปะแต่ว่ากิกะเฮิรตซ์มันก็สูงกว่าไอคิวกิกะเฮิรตซ์สูงกว่านะบอร์ด
อ่า
B อ่ะ
อืม
เออ ไม่แน่นะ เอ้ยก็ต่ำกันละ เอ้า
มันเน่ากันอ่ะ
มันหนิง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 นี่
นี่อยู่ด้วยกันนะเนี่ย
มันแล้วแต่จังหวะเว้ย มันวัดไม่ได้ว่ะ ยอม นี่อยู่ด้วยกันเลยอะ
เนี่ย
เว้ย ต่อไป PUBG Full HD แบบ low ครับผมพูดเลยว่าบอร์ด
อ่า
B มันจ่ายไฟได้สูงกว่านะ 50 วัตต์เห็นปะ
50 วัตต์กับสาม
แต่กิกะเฮิรตซ์เท่ากันนะอ่ะเพราะอะไรก็ไม่รู้แต่กิกะเฮิรตซ์เท่ากันแล้วเฟรมก็เคาะมาพอๆกันด้วย
40 อ่า
แต่ว่า frame rate อ่ะ
เอา
เอายังไง
อะไรของเขาครับเนี่ย
ปวดหัวตับเลยวัดยากชิบหายกด
<laughs> โดดเลยครับ
โดนเลย แต่อย่างเงี้ยเหมือน HD กว่า
หมายถึง frame rate นะครับเพราะ
ใช่ แต่ว่ามันไม่มีแค่เกมนี้ไง มีเกมอื่นด้วยไง
ใช่เขาไข่เขาหยิ่งอะไรกันหมาย
โอเคป่ะ อันนี้ถือว่าพอๆกันวัดยาก
ครับ
RRD2 ครับ Full HD ครับ Ultra ที่เหลือเป็น High ครับดิบไปเลยแล้วกัน
อืม ดิบเลย
โอเคหนึ่งสองสามจริงก็เป็นเรื่องทั้งคู่ แต่เราแค่มานั่งจับผิดกันเฉยๆเนี่ย สูงกว่า
เฮ้ย
เฮ้ยมันสูงกว่า เอาแล้วนะผู้ชมวันนี้ความเห็นแตกไปสองฝ่ายตรงที่ว่าเป็นไปเพราะ DDR5 หรือเป็นเพราะบอร์ดเพราะว่า e-power เนี่ยนะ
เออ มันต่างกันเหลือเกิน
มันต่างกันเหลือเกินโอ้โหไอ้เหี้ย DDR5 แม่งกิน17อันนี้กิน
เอออันนี้เสร็จแล้ว
15 แต่อันนี้ต่างแน่นอน119กับ
10 เฟรม
เพราะบอร์ดหรือเพราะแรมแต่บอร์ดจะแรมก็แล้วแต่แต่ว่าขนาดนี้ก็ลองดูให้เป็นแนวทางในการตัดสินใจแล้วกันสุดท้ายไม่ว่าจะ
อืม ใช่
five หรือจะ 4 หรือจะ B หรือจะ Z หรือจะ H iHAVECPU มีขายจบออก Full HD on X2 มีไทยหมดจ่ายไฟ 53 วัตต์กับไม่ถึง 40 วัตต์แรมกิน
30
17 18 16 frame rate เท่ากัน
อ่า
วัดยาก frame rate ของ FiveM อยู่ใน rate ที่เท่ากัน
ครับผม
แต่ว่าการจ่ายไฟกับ CPU และมีการจ่ายไฟที่สูงกว่าและกิกะเฮิรตซ์เท่ากันนะ
เท่าๆกันเลยครับมีเนี่ย
แต่ความร้อนก็น่าจะพอๆกันหรือเปล่า
ใช่ครับ64องศา
ผมว่าเอาพูดตรงๆนะถ้าเป็นผมเอาผมถือหาง DDR5 ว่ะผมรู้สึกว่าเฟรมของ DDR5 มันแข็งกว่าและมีการกินแรมที่แบบกินมุมมามากกว่า
Cyberpunk 2077ครับ
วิดีโอเป็น Full HD
เวดีครับ
L3 Frame Gen Balance ปรับ High เป็น
ปิดเลย
Bitrate
ครับผม
on ปรับสุดปะปรับสุดโอเคคือถึงแม้กิกะเฮิรตซ์จะเท่ากันนะ
ปิดสุดปรับสุด จ่ายไฟ
มันกินมันจ่ายไฟโหดมากอันเนี้ยผมพนันเลยนะมันเป็นเพราะบอร์ดเท่ากันไหมอันเนี้ย
193กับ192.7
193.03 กับ
192.70
แหมบางเกมก็มีผลบางเกมก็มีผลก็พูดยากนั่นเองครับท่านผู้ชมครับมันพูดยากนะครับท่านผู้ชมฮะ
อืม ครับ display
อันนี้ไม่เห็นอะไรเลยแป๊บนึงนะแป๊บนึง เฮีย
default อ่ะเรียบร้อย
เฮ้ยแต่มันจ่ายไฟเยอะกว่านะแต่เฟรมมันก็พอๆกันป่ะคิว
ใช่ครับ 82
เฮ้ยแต่ว่าอันนี้การ์ดจอฝั่งนี้กินเยอะกว่ามันน่าว่าเป็นเกมไปป่ะวะเฮ้ยแต่เฟรมผมชนะนะนี่ที่ช็อตเดียวกันเลยนะเฮ้ยเอาเฮ้ย
สองตัวเนี่ย มัน
เล่นเหมือนกันได้ไงอะเฟรมสูสีมาก
ใช่ครับ
ใช้คำนี้แล้วกันเอาเป็นว่าไม่ต่างหรอกถ้าไม่จับผิดมันนะอะ
อืม อืม
โอเคแล้วละบาทก็ผมให้เท่ากันได้ผมวะบางเปาก็แย่แล้วโอ้ผมสู้พี่ซอนไม่ได้หรอกครับคนละชั้นกันเลยครับผมพี่ซอนเก่งกว่าผมเยอะพี่ซอนเป็นอาจารย์ผมนะสุดท้ายแล้ว ไม่ว่าคุณจะเลือก DDR4 bus 3200หรือ DDR5 bus 5600นั้นก็มีความแตกต่างพอสมควร ขอโทษพี่ซอนนะขอโทษพี่ซอน ผมพูดตรงนะผม FC พี่ซอนตั้งแต่ผมไม่ได้ขายคอมอะเราเข้ามาถึง Space Marine 2 กันแล้ว DDR4 bus 3200กินแรมอยู่15 จิกโอ้โอ DDR5 เข้ามาแล้วเกิดอะไรขึ้น frame rate DDR5 สูงถึง87 เฟรม frame rate ต่างกัน9 เฟรม เท่ากัน
เออ
ผมว่าเท่ากัน
นะครับ
ไม่ตอบปัญหาเรื่องขวด <laughs> ไม่ผมกับพี่ซอนสนิทกัน
อ่า
แต่ว่าถ้าเป็นผมจะเลือก DDR5 นะค่อนข้างต่างเกมนี้
อ่า
ขอเวอร์ชัน Extreme IT นะครับพี่เปา ใครเข้ามาแล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เราจะไลฟ์ DDR4 หรือ DDR5
ก็
อ่ะใครใช้แรมอะไรอยู่ พิมพ์บอกหน่อย frame rate เป็นไง เกมนี้มันเข้าไม่ได้มันเป็นอะไรวะ มัน crash เปล่าวะเกมนี้ เอ้ยทำไมเฟรมไม่เท่ากันวะ
182
กับ 178อันนี้ฝั่งนี้เยอะกว่าฮะประมาณนั้นไอ้นบไอ้นบไอ้นบพี่ไอ้เหรอเครื่องนี้ก็
อันนี้เยอะกว่า เออ
แล้วแต่เลย ใครอยากจัดก็จัดมาได้
เออ
มีคำถามสงสัยตอนไหนก็เม้นมา
ครับ
วันนี้คุยแบบชิวๆ
อ่า
<laughs> พอแล้วเดี๋ยวไอ้มันด่ากู เฮ้ย มันสูงกว่าวะ ไม่รู้ว่าเป็นที่บอร์ดหรือเป็นที่แรมอ่ะปรับ
แรม
high ครับ
แบบโอเค
ปรับ high
Full HD High
Very high FSR balance
Frame Gen
frame gen
ครับ
ทำไมไอ้นี่มันจ่ายไฟน้อยกว่า
แต่ total วัต
ทำไมมันกินไฟเยอะกว่าเอ้า FSR 3 balance frame gen
ครับ
ปรับ very high หมดเลย
ปิดเลยนะ
ปิด ray ราคาต่างกัน2,000อ่ะไอ้บอร์ดไอ้สไปเดอร์แมนเนี่ยจะหาฉากเดียวกันอะไรเหมือนกันก็ไม่ได้เอาพูดตรงๆถ้าเดินแม่งก็ frame rate ก็ไม่ต่าง
ใช่
ถ้าจะให้แบบชักใยที่จุดเดียวกันก็ชักยากอีกโอ้ยคิวเหมือนมึงดีว่ะมึงชักดีว่ะเฮ้ยไม่ใช่มึงชักลื่นเฮ้ยเฟรมสูง
โอเค
เฟรมชักสูงแล้วกูชักต่ำแล้วแต่ก็ไม่แน่เป็นพูดกันยากครับท่านผู้ชมครับ
อืมเราไปเรื่อยๆครับ
ประมาณนี้ละกันชักไปเรื่อยๆชักไปนานๆโอเคจบ Full HD พลังดิบครับเปิด
เสร็จแล้ว นะ
ultra ครับโอเค
ปิด frame gen นะ
ปิด frame gen ด้วยอันนี้กับเฟรมสูงโอ้โหแม่ง
โอ้โหยากยากเหลือเกินยากไปหมด
ผมโอ้โหเฮียแม่งเอ้ยทำไมมันไม่ทำวะมันไม่ให้มันเท่ากันหมดเลยวะ <laughs> ก็แล้ววอเหมือนชนะว่ะเฮ้ยแต่กินแรมโอ้ยนี่กินแรม19 กิกแต่จ่ายไฟ24 วัตต์นี่จ่ายไฟ47 วัตต์48 วัตต์ frame rate กลับกลายเป็น DDR4 ชนะเว้ยดังนั้นอย่าไปทรงอย่าไปซีเลยครับ เล่นแม่งเหอะโอเคผมว่าพอๆกันตัวบอร์ด
อืม
DDR5 กินเยอะกว่าเพราะมันคอร์รัปชัน บอร์ดคอร์รัปชันกินไฟเยอะกว่าแต่กินเยอะไปก็เท่านั้นแต่ไม่รู้ว่าเก็บไปทำอะไรเขาพูดถูกนะบอร์ดคอร์รัปชันใช่กินไฟเยอะกว่าแต่ไม่มีผลคือกิกเกอร์เท่าเดิม
อืม ไม่รู้เอาไฟไปทำอะไร เออ
คอร์รัปชันหรือเปล่าอ่ะแจ้ง
ไอ้วะ
<laughs> ก็คืออันนี้อย่างที่เขาพูดถูกก็วัตต์มันเยอะเปอร์เซ็นต์เยอะสุดท้าย result ออกมา frame rate แม่งเท่ากันCUZ ครับ 42F เหมือนกันอันนี้
กัน
H610
อันนี้ B760M
อันนั้น B760 ซะนี่ครับอันนี้32 กิกครับ DDR4
DDR4 อันนี้32กิกเช่นกันแต่ DDR5
DDR5 การ์ดจอเดียวกันครับ คือ RX 7600 เดือนกัน
7600
เดี๋ยวผมสตาร์ทเป็นมาเราจะว่ากันตรงนี้ อันนี้คือวัดโดย AIDA 64 Cache and Memory Benchmark ครับ
ครับ
ค่า Read Speed เนี่ย แพ้ไฟแบบเยอะมาก
ครับผม
47,000 เมกกับ 78,000 เมกค่า write ก็จะแพ้ 46,000 กับ 77,000 เช่นเดียวกัน
ครับผม
Copy 44,000 เมกกับ 75,000 เมกบางคนถามว่าหน่วยความจำ
75,000ครับ
cache มันเร็วแค่ไหนครับคำตอบคือเร็วเท่านี้ครับ โคตรไว หลายๆคนคิดว่า N ต่อตัวเองเร็ว 7,000 เมกแล้ว L1 cache มันไวขนาดไหนมันไวขนาดนี้ครับ 2,000 gig per sec ถ้าเรานับเป็นเมกก็คือประมาณ 2 ล้านเมก per sec โคตรไว คะแนนเหมือนไฟแรงกว่าเหรอ นิดนึงอะซิงเกิลแรงกว่า 668 กับ 650 แต่
ครับผม
multi แพ้ว่ะ
อันนี้4767ครับ
กับ 4790 ครับอ่ะ Cinebench R23 ต่างกันไหม เห็นป่ะ 11958 กับอะไรครับ
11041ครับ
Frame rate ครับคุณคิวครับ
ครับ
Black Myth Full HD Medium frame rate เยอะกว่าใช้แรม 14.5 DDR5 เว้ยอาจจะเป็นเพราะบอร์ดด้วย
ครับ อ่า
อันนี้ต้องพูดตรงๆว่าเป็นความผิดพลาดของผมด้วย ที่เอาเสือกเอาบอร์ดเข้ามาเกี่ยวด้วย Forza 5 100โอ้ยต่างเยอะ
ไป
123 กับ
103 20 เฟรมนะ
Cyberpunk เท่ากันนะ192 193 Valo เท่ากันครับ280ถึง400ครับ
260ถึง395นะ
Red Dead ครับ9เฟรมคือ119กับ
110 เฟรมครับครับ
ต่อไป The Last Part 1ครับ
อืม
พอๆกันเพราะจิตเท่ากัน
low หมด
Call of Duty DDR5 สูงกว่านะ อาจจะเพราะ B หรือเปล่าก็ไม่รู้
182กับ178ครับ
ใช่ครับ FiveM ครับ เท่ากันครับคิว เท่ากัน
100 140 ครับ ผม
God of War ก็เท่ากัน Spider-Man ครับ อันนี้รู้สึกว่าผมให้ DDR5 เยอะกว่านะ
อืมนะครับ
แต่ถ้า Space Marine 2 เนี่ย อันเนี้ย DDR5 กิน
ใช่60 90ครับ60 80ครับ
Ghost of Tsushima ครับ
ครับ140 185
DDR5 บอร์ด B สูงกว่านะครับ Minecraft พอๆกัน
ใช่ ใช่แต่อันนี้
พอๆกันแล้วกัน
max เยอะกว่านะ
โอเค Stalker 2 Stalker ที่ชัดมาก
ก็ช่วยๆกันดูครับผม
Stalker 2 คุณคิว
ครับ
ไม่รู้อ่ะลองย้อนดูแล้วแต่ผมว่าไฟดีกว่าจะไม่ผิดนะ สรุปก็คือยังไม่มีอะไรตายตัวผมไม่สามารถสรุปได้ แต่ผมรู้สึกว่าบอร์ด B จ่ายไฟให้ i5 ดีกว่า
อืม
แล้วก็ DDR5 มีความเร็วกว่าสูงกว่า ตามราคาที่เพิ่มขึ้นครับ คุณจะเลือกบอร์ด B บอร์ด H DDR4 DDR5 ก็มีขายที่ iHAVECPU นะครับ เจอกันนะครับ เจอกันเจอกัน บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ